นมแม่น้อยอยากเพิ่มนมแม่ต้องทำสองข้อนี้รับรองนมแม่จะพุ่งปรี๊ดปราดแน่นอนตามมากันเลยค่ะแม่ สวัสดีค่ะพบกับแม่โบอีกเช่นเคยนะคะนมแม่น้อยถือว่าเป็นปัญหาที่แบบใหญ่โตมากเลยนะคะสำหรับคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่แต่ก่อนอื่นนะนะคะจะต้องเช็คก่อนเลยว่านมแม่น้อยเพราะอะไรคือนมแม่ค่ะจะสร้างแล้วก็ไหลออกจากเต้านะคะจะขึ้นอยู่กับฮอร์โมนสองตัวนั่นก็คือโปรแลคตินนะคะทำหน้าที่สร้างนมแม่เนาะแล้วก็ออกซิโตซินนะคะจะทำหน้าที่คือระบายน้ำนมแม่ออกจากเต้าใดๆก็ตามถ้าทำให้ฮอร์โมนสองตัวนี้นะคะลดลงนั่นก็คือนมแม่ก็จะลดน้อยลงด้วยค่ะข้อหนึ่งแม่ไม่ได้ให้ลูกดูดนมเร็วหลังคลอดภายในครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงข้อสองให้ลูกดูดเต้าหรือปั๊มนมนะแต่ว่าแต่ละรอบเนี่ยห่างกันเกินสามชั่วโมงข้อสามคุณแม่ใส่เข้าเต้าจะท่าทางเอาลูกเข้าเต้าไม่ถูกปากลูกเนี่ยไม่ได้งับทั้งหัวนมและลานมข้อสี่แม่มีความเครียดกังวลเหนื่อยนอนไม่พอข้อห้าแม่กินยาที่ไปลดนมแม่เช่นยาคุมฮอร์โมนรวมหรือยาคุมแบบฉีดที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะยารักษาไมเกรนกลุ่มเออร์กอตนะหรือยาลดน้ำมูกเช่นคลอเฟนิรามีนนะคะหรือว่าซูโดอีฟรีดีนค่ะข้อหกคือแม่ป้อนอาหารอย่างอื่นให้ลูกเช่นนมผงก็จะทำให้ลูกอิ่มแล้วก็ไม่ยอมดูดเต้านมแม่นะคะและข้อเจ็ดค่ะแม่อดอาหารดื่มน้ำน้อยกระหายน้ำหรือในช่วงที่เป็นรอบประจำเดือนนะคะเหล่านี้ก็คือสาเหตุที่ทำให้นมแม่ลดน้อยลงนั่นเองเมื่อรู้สาเหตุที่ทำให้นมแม่น้อยคุณแม่ก็ไปแก้ที่สาเหตุนั้นๆนะคะแล้วก็มาเพิ่มนมแม่ด้วยสองวิธีนี้นั่นก็คือการปั่นจี๊ดนะคะแล้วก็การปั๊มนมแบบ พี พี หรือว่า powerpumping นั่นเองมาเริ่มด้วยวิธีที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือการปั่นจี๊ดการปั่นจี๊ดคืออะไรแม่เผื่อแม่แม่มือใหม่นะคะเข้ามาฟังการปั่นจี๊ดก็คือการใช้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วโป้งนะคะคลึงเบาๆที่หัวนมนะคะให้มีอาการจี๊ดนะคะลักษณะก็คือจะเหมือนแบบเอ้ยเข็มทิ่มนะคะตรงบริเวณหัวนมก่อนที่น้ำนมค่ะจะไหลพุ่งออกมาจากเต้านมทั้งสองข้างนะคะหรือว่าเราจะเรียกกลไกนี้นะคะเรียกว่า let down reflex นั่นเองค่ะเป็นการกระตุ้นฮอร์โมนโปรแลคตินแล้วก็ออกซิโตซินนะคะให้หลั่งออกมานะคะเปรียบเสมือนเป็นการเปิดก๊อกน้ำนมนะคะให้ได้นมแม่เพิ่มขึ้นนมแม่ข้นขึ้นย่นระยะเวลาของการปั๊มนมนะคะลดการเกิด white dot นะคะลดการเกิดท่อน้ำนมอุดตันปกติร่างกายของคุณแม่นะคะก็จะมีกลไกนี้ค่ะเวลาที่คุณแม่เอาลูกเข้าเต้าหรือว่าใช้เครื่องปั๊มนมนะคะก็จะมีการเปิดก๊อกน้ำนมนะคะคือน้ำนมเนี่ยไหลออกมาในปริมาณที่เยอะนะคะพร้อมกันทั้งสองข้างนะคะเพียง หนึ่งถึงสอง ครั้งจากนั้นเนี่ยนมก็จะเริ่มไหลช้าลงนะคะแล้วก็จะใช้ระยะเวลานานในการระบายน้ำนมแต่ละรอบแต่ว่าการปั่นจี๊ดนะคะจะช่วยย่นระยะเวลานะคะทำให้คุณแม่นะคะปั๊มระบายนมนะคะด้วยระยะเวลาที่สั้นขึ้นแล้วก็ได้นมในปริมาณมากนมข้นขึ้นนั่นเองมาฝึกปั่นจี๊ดไปพร้อมกันเลยค่ะแม่ไปกันเลยชวบงานเต้านมเราก็มานะคะเนื่องจากว่าเราจะมาฝึกปั่นจี๊ดกันนะคะอันดับแรกเลยนะคะคุณแม่ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะสองจิบน้ำอุ่นหรือดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรที่ช่วยเพิ่มนมแม่ก่อนที่จะเอาลูกเข้าเต้าหรือว่าก่อนที่จะปั๊มนมนะคะประมาณสิบห้านาทีหรือที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คือหัวปลีค่ะเพราะว่าในหัวปลีนะคะเขามีงานวิจัยว่ามีสารซาโปนินแล้วก็แทนนินนะคะที่ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนมแม่ เช่นน้ำหัวปลีออร์แกนิกสกัดเข้มข้นของ Moomy booster เขามีงานวิจัยร่วมกันกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ว่าหัวปลีพันธุ์ที่ Moomy booster เลือกใช้นะคะมีสารสำคัญที่ช่วยเพิ่มนมแม่ได้มากที่สุดค่ะที่ทำให้นมแม่มาไวหลังคลอดเพิ่มนมแม่นมแม่ข้นขึ้นแล้วก็ช่วยบำรุงน้ำนมแม่ค่ะมีหลากหลายรสชาติให้เลือกดื่มเช่นน้ำหัวปลีน้ำผึ้งน้ำหัวปลีแคนเบอรี่น้ำหัวปลีพุนขิงนอกจากนี้ยังมีน้ำอินทผลัมแคนเบอรี่ทับทิมที่ช่วยเพิ่มนมแม่ด้วยค่ะนอกจากการดื่มน้ำสมุนไพรที่ช่วยเพิ่มนมแม่แล้วนะคะพบว่าการจิบน้ำอุ่นๆหรือการจิบชาอุ่นๆก่อนที่จะระบายน้ำนมออกจากเต้านั้นนะคะจะทำให้นมที่อยู่ในเต้าเนี่ยค่ะไหลออกมาจากเต้าได้ง่ายมากขึ้นเพราะว่าจะไปกระตุ้นฮอร์โมนที่ชื่อว่าออกซิโตซินนะคะจะทำให้แม่เนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนะคะแล้วก็นมเนี่ยก็จะไหลออกมาจากเต้าได้ง่ายมากขึ้นค่ะและ Moomy booster ก็มีชาสมุนไพรหัวปลีคาโมไมล์ตะไคร้นะคะที่ไม่มีคาเฟอีนหัวปลีก็ช่วยเพิ่มน้ำนมแม่อยู่แล้วเนาะคาโมไมล์นะคะก็ช่วยทำให้ร่างกายของแม่ผ่อนคลายถ้าจิบก่อนให้นมนะคะประมาณสิบห้านาทีนะคะนมเนี่ยพุ่งปรีดปาดเลยค่ะอย่าลืมนะคะอยากเพิ่มนมแม่แล้วก็อยากให้นมในเต้าเนี่ยค่ะไหลพุ่งปรีดปลาดนะคะคุณแม่ควรที่จะจิบน้ำสมุนไพรที่ช่วยเพิ่มนมแม่หรือจิบน้ำอุ่นนะคะหรือว่าจิบชาสมุนไพรที่ช่วยเพิ่มนมแม่นะก่อนที่จะระบายน้ำนมออกจากเต้าเนี่ยประมาณสิบห้านาทีนะ บอกเลยนะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะที่ทำให้แม่โบนะคะมีนมแม่เลี้ยงลูกมาได้ยาวนานจนถึงหกปีนะตอนนี้ค่ะ ลูกมาขอดื่มด้วยนะคะ ข้อข้อสามนะคะประคบอุ่นนะคะเพิ่มการไหลเวียนนะคะเอาข้าวสารนะห่อใส่ผ้านะคะมัดเชือกแล้วก็เอาเข้าเวฟนะคะประมาณหนึ่งนาทีถ้าที่บ้านไม่มีไมโครเวฟทำยังไงนะคะก็เอาน้ำร้อนนะคะเทใส่ขวดนมลูกเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ปิดฝาห่อผ้านะคะแล้วก็มานวดนวดวนๆคลึงๆนะคะตรงบริเวณเต้านมเว้นตรงบริเวณหัวนมแล้วก็ลานนมนะมาเริ่มปั่นจี๊ดกันเลยค่ะแม่ๆเราจะใช้นิ้วชี้แล้วก็นิ้วโป้งนะคะจับหัวนมนะคะดึงขึ้นมาเล็กน้อยจากนั้นก็ค่อยๆหมุนคลึงปั่นหัวนมนะคะอย่างเบามือเพื่อไปกระตุ้นเส้นประสาทแถวแถวหัวนมค่ะปั่นจี๊ดพร้อมกันทั้งสองเต้าเลยนะคะหมุนคลึงปั่นเบาๆนะคะตรงบริเวณหัวนมนะคะระหว่างปั่นจี๊ดนะคะให้ผ่อนคลายไม่เครียดไม่เร่งรีบแล้วก็ไม่ใช่แบบโอ๊ยไปเพ่งนะคะว่าโอ้นมจะไหลหรือยังนมจะไหลหรือยังยิ่งเพ่งนมยิ่งไม่ไหลนะคะแม่แต่ให้คุณแม่นะคะคิดถึงหน้าลูกดูรูปลูกนะคะหรือว่าดมผ้าอ้อมลูกนะแล้วรอให้มีจังหวะการจี๊ดนะคะพอมันจะจี๊ดนะคะมันจะรู้สึกว่าแบบจี๊ดที่เต้านมนะคะแล้วก็จะรู้สึกเหมือนแบบเข็มทิ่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 มนะคะตรงเต้านมนะคะก่อนที่จะมีน้ำนมไหลออกมาจากเต้าทั้งสองข้างค่ะพอจี๊ดนะคะนมก็จะไหลพุ่งออกมาจากเต้านมทั้งสองข้างนะคะเราก็จะใช้เครื่องปั๊มนมนะคะแบบปั๊มคู่เนี่ยค่ะปั๊มเพื่อรีดระบายน้ำนมออกจากเต้านะคะเครื่องปั๊มคู่นะคะจะกระตุ้นการสร้างและหลั่งน้ำนมแม่ได้ดีค่ะเมื่อนมก๊อกนี้หยุดไหลนะคะเราก็จะกลับมาปั่นจี๊ดมาอีกรอบนะคะเพื่อ refill น้ำนมกลับมาอีกครั้งเราจะปั่นจี๊ดประมาณ สอง สองถึงสาม ครั้งนะคะ ในแต่ละรอบของการปั๊มนมนะคะ เพื่อให้ได้นมเพิ่มขึ้น นมแม่ข้นขึ้นทำจนเต้านิ่มนั่นแหละค่ะ คุณแม่ที่เพิ่งเริ่มทำแรกๆนะคะ จะบอกว่าโหไม่เห็นจี๊ดเลยค่ะแม่โบ แม่โบจะบอกว่าค่อยๆฝึกทำค่ะทำไปสักพักนะคะ เดี๋ยวก็จี๊ดเองค่ะแม่ต่อจากการปั่นจี๊ดก็ตามด้วยวิธีที่สอง นั่นก็คือการปั๊มนมแบบ พี พี หรือ powerpumping นะคะ นั่นก็คือการเลียนแบบการดูดบ่อยๆของลูกวัตถุประสงค์ก็คือเพิ่มนมแม่นั่นเองค่ะ การทำ พี พี มีหลายแบบนะคะ ให้คุณแม่เลือกเอาตามที่คุณแม่สะดวกเลย แต่ขอให้ทำทุกวันนะคะ ถ้าคุณแม่ทำต่อเนื่องนะคะ รับรองเลยว่านมแม่เนี่ยจะเพิ่มขึ้นภายใน สามถึงเจ็ด วันหลังทำแน่นอน การทำ พี พี แบบที่หนึ่งนะคะ จะใช้เครื่องปั๊มคู่ปั๊ม ยี่สิบ นาที พัก สิบ นาทีปั๊มต่ออีก สิบ นาที พัก สิบ นาที และปั๊มต่ออีก สิบ นาที รวมเวลาการปั๊มทั้งสิ้น หกสิบ นาทีค่ะ ปั๊ม พี พี แบบนี้นะคะ หนึ่งครั้งต่อวันนะ ส่วนรอบปั๊มรอบอื่นนะคะ ก็ปั๊มตามปกติ ทำแบบนี้ทุกวันนะคะ ส่วนตัวแม่โบนะคะ ไม่ค่อยมีเวลา ก็จะเลือกการปั๊ม พี พี แบบที่หนึ่งนะคะ โดยจะปั๊มตอนเช้ามืดนะคะ หรือไม่ก็คือหลังเที่ยงคืนเลย หนึ่งรอบนะคะ ส่วนรอบอื่นๆนะคะ ก็คือปั๊มตามปกติ การทำ พี พี แบบที่สองนะคะ จะใช้เครื่องปั๊มคู่ ปั๊ม สิบ นาที พัก สิบ นาที แล้วปั๊มต่ออีก สิบ นาที รวมเวลาปั๊มทั้งสิ้น สามสิบ นาที ปั๊มแบบที่สองนี้นะคะ จะปั๊ม สอง ครั้งต่อวัน ส่วนรอบปั๊มอื่นๆนะคะ ก็ปั๊มตามปกติ แต่ต้องทำแบบนี้ทุกวันนะ การทำ พี พี แบบที่สาม โดยการใช้เครื่องปั๊มนมขณะที่ลูกดูดเต้านมอีกข้างค่ะ วิธีนี้นะจะเหมาะกับคุณแม่ที่เอาลูกเข้าเต้า และอยากที่จะเพิ่มนมแม่ไปพร้อมๆกัน โดยขณะที่คุณแม่เอาลูกเข้าเต้านมนะคะ ส่วนเต้านมอีกข้างนึงก็ใช้เครื่องปั๊มนมปั๊มระบายนม โดยใช้ระยะเวลาในการปั๊มนมเนี่ยเท่าๆกับเวลาที่ลูกดูดเต้านมแม่ค่ะทำแบบนี้ทุกๆรอบของการที่ลูกดูดเต้านมแม่นะ และทำแบบนี้ทุกวันค่ะ และการทำ พี พี แบบที่สี่นะคะ กรณีที่ไม่มีเครื่องปั๊มนมแบบปั๊มคู่ แต่มีเครื่องปั๊มนมแบบปั๊มเดี่ยวนะคะ เราก็จะใช้เครื่องปั๊มนมแบบปั๊มเดี่ยวนะคะ แล้วก็ขวดสุญญากาศนะคะ แปะที่หัวนมอีกข้างนึง โดยการใช้เครื่องปั๊มนมเนี่ยค่ะ ปั๊มเดี่ยวนะคะ ปั๊มที่เต้านมข้างขวาอีกข้างนะคะ แปะด้วยขวดนมสุญญากาศนะคะ สิบ นาที พอครบ สิบ นาทีนะคะ สลับเอาเครื่องปั๊มนมปั๊มเดี่ยวเนี่ยค่ะ มาปั๊มเต้านมข้างซ้ายนะคะ แล้วก็ใช้ขวดนมสุญญากาศนะคะ แปะที่เต้านมข้างขวานะคะทำวนสลับสลับสลับกันไปแบบนี้นะคะ จนครบ หกสิบ นาที การทำ พี พี นะคะ จะต้องทำต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกวัน ใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะคะ จะสังเกตเห็นว่านมแม่เนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นค่ะ และถ้าทานควบคู่กับน้ำสมุนไพรที่ช่วยเพิ่มนมแม่นะคะ อย่างน้ำหัวปลีนะคะ แล้วก็ชาหัวปลีของ Moomy booster นะคะ ก็จะทำให้นมแม่นะคะ มาไวหลังคลอด นมแม่เพิ่มขึ้น นมแม่ข้นขึ้น แล้วก็บำรุงนมแม่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่ทำให้นมแม่ค่ะเพิ่มขึ้น และหากคุณแม่นะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะ หรือว่าอยากสั่งซื้อมาทดลองดื่มเพื่อเพิ่มน้ำนมแม่นะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ดับเบิลยู
เว็บไซต์
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท มัมมี่บูสเตอร์ ที เอช ดอท คอม ไลน์ แอท แอท มัมมี่บูสเตอร์ และวันนี้นะคะสำหรับคนที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่โบอยากช่วยให้คุณแม่ที่มีนมน้อยนะคะ กลับมามีนมแม่เพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยการแจกเป็นน้ำหัวปลีออร์แกนิกสกัดเข้มข้นนะคะของ Moomy booster นะคะจำนวนหนึ่งลังคละรสชาตินะคะจำนวนหนึ่งรางวัลนะคะ แล้วก็ ชาหัวปลีคาโมไมล์ตะไคร้นะคะ ของ Moomy booster จำนวน สอง รางวัล กฎกติกาง่ายๆ ดังนี้เลยค่ะ หนึ่ง Like and Share เพจ Moomy booster น้ำหัวปลีออร์แกนิก สอง Like and Share เพจแม่โบวี่ Happy World สาม Like and Share โพสต์นี้ พร้อมรูปถ่ายแสดงถึงความที่สุดของเรื่องนมแม่ เช่น ภาพตอนปั๊มนมนะคะ พร้อมบรรยายใต้ภาพแบบสั้นๆ ติดแฮชแท็กก็คือ แฮชแท็ก Moomy booster แล้วก็แฮชแท็กแม่โบนมแม่ง่ายๆนะคะ ข้อ สี่ ก็คือแคปหน้าจอข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สาม นะคะ แสดงในคอมเมนต์นะ ลงใต้โพสต์นี้นะ เม้นไหนโดนใจแม่โบนะคะ แม่โบแจกไปเลยค่ะ เหล่านี้นะคะ ไปกินเพื่อเพิ่มนมแม่กันนะคะ ส่งตรงถึงหน้าบ้านของคุณแม่กันเลยค่ะ
ระยะเวลาในการร่วมกิจกรรมนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสี่ และประกาศผลวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ที่เพจแม่โบวี่ Happy World นะคะ
สุดท้ายหากแม่แม่มีคำถามอยากให้แม่โบช่วยเรื่องอะไรนะคะ เมนไว้ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้แม่โบจะเข้ามาอ่านแล้วก็ตอบให้ วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ